สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ เดี๋ยวจะตัดต้นฝรั่งนะคะ FC เพราะว่ามัน ตอนนี้มันไม่เป็นดอกแล้วนะ เอาให้มันโล่งซะหน่อยนะคะ FC นะคะ ต้นนี้ตัดแล้วเนาะหลังจากที่มันเป็นลูกไปแล้วนะคะ เราก็ตัดอ้นมีลูกอยู่เด้นี่ภาษาจะได้หา ถุงมาห่อไว้อยู่นี่ เอาถุงมาห่อมันก็จะได้กินนะคะ เมื่อเช้าก็นี่เอาตรงนี้นะคะ เตียนนะคะ โล่งไปเลยนะคะ แล้วก็ยางใบกล้วยนะ หมดหมดหมด จัดการให้โล่งนะ FC นะคะ อันนี้ก็ถางไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อเช้านะคะ ก็โล่งแล้วนะ โอ้ยุง โล่งสบายตาไปเลยนะคะ ไว้ลายก็ ยุงนะคะ เพราะว่าบ้านภาษามันก็ติดสวนยางนะคะ ถางให้โล่งหน่อย ยุงเยอะนะ FC โล่งบ่โล่งบ่ นี่ ต้นชะพลูนะคะ FC พุ่นนะมันขึ้นนะคะภาษาถางทิ้งหมดเลยเนาะ มันรกนะคะ มันลามไปเรื่อยๆนะ นี่โล่งเลยบัดนี้ ใบกล้วยก็เอาออกนะคะ FC มันจะได้ ตกเครือนะคะ ไม่เอาไว้หลายใบนะคะเนาะ นี่ สุกจนเน่าแล้วมั้ง ไม่เห็นนะคะ FC เน่าแล้ว กินไม่ได้แล้ว เน่าเลย ไม่รู้มันสุกตั้งแต่ตอนไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ อู้ สองลูกกันนั้น ลูกนั้นก็จนเน่าเบิดแล้วนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ยังแต่ต้นดอกดาวกระจายนี่แหละพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดอกมัน รอให้มันต้นมันแก่กว่านี้เนาะ แล้วค่อยถางออกนะ ตอนนี้มันกำลังออกดอกสวยนะคะ ก็เลยไม่อยากถางนะคะ กำลังออกดอกสวยงามเลย